เปรี้ยวใส่ อ่ะกัน
มันหนักสิ
นักค่ะ
เบิ่งเพราะว่าไถ่เบิ่งในมือเฮานะ
อ่ะบายนะ
นักบ่
โอ้ไม่หนักแสดงว่าหัวเบาเติบนึงนะซ้ำ
<laughs>
<laughs>
ยังบ่หนัก
ไม่หนักบ่ ไปไม่หนักแล้ว
สิไปเฮ็ดเพนเหรอ
กินน้ำ
เปิดร้านกินน้ำ
เออไป
ไปเลยไป
โหลดคลิปก่อน เดี๋ยวตามไป
อ๋อเอาเพลงนี้เซอร์
เพลงปู่ใส่ไงเขาทำความสะอาดลานปู่ไงเขาเอาเพลงปู่ใส่
อ๋อเอาเพลงปู่ใส่
เอาไปแม่หมู
นี่แหละว่าเพื่อนให้ควัดควัดควัดอันนี้ละวะ
อ่าควายแบบนี้แหละ
เอาหมวกไป
เอาหกว่า
น้ำหมอก
นี่
เออใส่เลย
มันจะเหมาะกับหน้าฉัน
<laughs> อืม
โอเคนะคะ
<laughs>
ไป ก็จะเป็นอันนี้เขาจะไปบ้าน ลุงเต่าแล้วมันสายแล้ว โอ้กลิ่นมาถือฮอดพี่แล้วพี่ดอกเอ้ยต้อง
ประตูติดไว้แท้ ก็แล้วไว้แท้ประตูค่ะ
ติดแล้วแล้ว
เสร็จแล้วนะคะประตูเสร็จแล้วพร้อมเข่าเลยบอกแมลงนะ เข้าห้องน้ำได้เลยไหมเหรอ
เรื่องบ่ มันได้เลย มันทำบ่ทันได้สะอาดนี่แหละ มัน
อืมก็ยังเฮาไม่ได้ล่ะเนาะขึ้นห้างกระโดะ
วันนี้เราจะหัวเราะไปด้วยกัน
มันยังแต่บ่ทันได้ทำความสะอาดจะดีน้ำยามาล้าง
ต้องเอาน้ำยาล้างเนาะ
น้ำยามาล้าง
อันนี้บอกเขาเอิญว่าเมากาวเนาะ
อันนี้
<laughs> ขึ้นนี้บอก
นะ
ขึ้นนี้บอกที่เขาเอาไปดมนะ
กาวบ่
อ๋อ ไม่แม้อันนี้มันอันนั้น
คล้ายๆเดียวนี่นะ
แสดงว่าซัง
กาวก็คล้ายๆเดียวนี่นะแต่ว่า
ลองมาแล้ว
เรื่องดมลายอันปอดแห้งเลยคน
โอ้ยตายไป
เออ
ทำลายปอดเลย
แม้น
คือเดียวเขาดมกาวนี่มันก็ปอดเสียปอด
อืม
ขอเริ่มแห้งนะ
คนดอกกาว
แปลว่าปิดมื้อนี้ปิดงานเลยบ่
จังว่าในนั้นล่ะก็คือว่า
อืม
ติดงานติดประตู มันแล้วช่วงบ่ายติดตอนนี้
เออถ้าปลามาก่อนเนาะ
มันถึงมาช่วงบ่ายบ่
ช่วงบ่าย
กินมันซอกดังปวดหัวคนไหนอันทาน
แม้น
ผู้แพ้น่ะรู้ ซอกดังแสบตา
ว่าละฟ้าซื้อห้ามเมื่อวานนี้เพิ่นไม่อยู่ ได้อยู่บ่ห้ามนะ
ได้แต่มีเงิน
เจ้าเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นมีมาแล้วเนาะ
ที่มาตรงก็ได้ไม่ยากเลย
บ่ ละฟ้ามื้อแรงซะ ฟ้ามาไว้ฟ้าไว้
เอา มาตลอดนะที่ให้ได้
อ๋อ แล้วนี้ไปซิเลอร์ต่ออันนี้นะ
เพิ่นบ่ให้เทฟุตบาทบ่อันนี้ ที่เห็น
จักยังว่าถ้าเบิ่งเล่ามามื้อแรงนี่ล่ะ
บ่ทันได้จักเพิ่นว่าให้เทอันสเปิดมาให้อัน
เออนั่นแหละ
รถเข็นขึ้นได้นั่นนะ
ก็ถ้าเบิ่งเพิ่น
มันบ่ทันได้มีอันนี้เทให้
เล่ามาเมืองป้ามามื้อแรงล่ะ
ปูนลูกหนึ่งสองลูกก็พอนะลูก
ว่าเอสพีอันนี้นะ
ที่มันเกิดลงมานี่นะ
โอ้พลทหารนี่เข้าไปเลยเนาะ <laughs> โอ้เข้าไปได้เนาะ แบบสวยมากเลยนะทาสีแล้วนะ
มันจะขึ้นลาย
ขออนุญาตเข้าไปนะคะแต่ว่าตอนนี้
มันจะขึ้นลายขึ้นเงานะ
เราขึ้นเขาโอ้ย สวยเลยค่ะ FC
โอ้ยหอมชื่นใจ
เป็นดวงตาให้ใจเขาเป็นเพชรอยู่
เฮ็ดได้เขายังติดติเป็นแน่นี้
พอดีทาไปทามาเมาพอดีเลยนะลุง
ไป สองลุง
ได้ที่เมาแล้ว
<laughs> ไปก่อนนะคะ ไม่ไหวค่ะ อาการ มารับน้ำกับเอ็ดเปรี้ยวนะคะ
ตู้เย็นมันเย็นแห้งโคตรโล
สวัสดีค่ะ น้ำแดงนี่แดงโซดาใช่ไหม
ใช่ กินแล้วมันซ่าดี
ไม่แดงเพราะว่าย่ากินโซดาไม่ได้ไง ก็เลย จะเอาแบบ
เอ้านมแข็ง
อ้าว
ตู้เย็นมันเย็นแห้งโคตร
เอาลดลง
ลุงปั๊บแล้วเขาเปิดรถบุฟเฟ่ เอาสักสอง นมมันแข็ง
ตู้เย็นมันเย็นโคตร ทำอะไรให้ก็กิน
กินหมดใช่ไหม
กินหมด แต่ไม่เอาโซดา โซดากินไม่ได้
เดี๋ยวลองสูตรใหม่ค่อยก่อน
สูตรใหม่
ใส่ดีแล้วตัวนี้หมดก่อน
ทำให้ช่างก่อนก็ได้เปรี้ยว เอาไปให้ช่างก่อนก็ได้
ที่จำเห็นว่างแล้วอะไรนี่จ้า
กาแฟให้ แล้วหรอบอก
แป๊บเดียวเดี๋ยวไม่เออ
ไว เร็วเนาะ
นมก็เป็น เย็นไปเลยอ่ะ
บอก
นมก็เป็นวุ้นอ่ะตู้เย็นอันเนี้ย
อ๋อ
ตาดา
แทนแท
เดี๋ยวแท้
นมาแล้ว
มา
สั่นได้
เมนูใหม่ ไหนดูดูดู
เอากล้องยางด้วย หวานไปถ้าหวานไปให้เอาลงนมลง
บอก
เพราะว่านมมันอยู่ข้างล่างเออนมอยู่ข้างบน
โอ้
อย่าสั่นอย่าสั่น
แต่ถ้าใช้สูตรพี่แอนนะพี่แอนจะเป่า
เออ
เป่าลงใช่ไหม
ให้มันผสมกัน
เออ
เอออันนี้ต้องผสมเพราะมันหวาน
เออ
FC อร่อยค่ะอร่อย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 
เรียบร้อยค่ะ
คนกินก็อร่อยคนทำก็อร่อย
อร่อยอร่อย จ้า
ห้ามพูดว่าไม่อร่อยแล้วนะ
อร่อยอร่อยก็ว่าอร่อยสิ
แก้วนี้มันเป็นแก้วแบบใหม่เก่า
อืม
อร่อยค่ะ
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงจ้า
จองได้นะคะสั่งจองได้นะคะ
จองไม่ได้สั่งเลย
FC ทุกท่าน สั่งเลย
สั่งเลย
ไม่ใช่ปลาหมึกเนาะ
ไม่ต้องจอง
สั่งเลย
เปิดฝาออกแล้วก็หล่นนะลง
เปิดฝาออกวะ เดี๋ยวทำใหม่ค่อยก็บอกเคยทำแบบนี้
เอามาพี่
เอ๊ะเอาเนี่ย
นะ
ทำยังไง
แข็งเลย
แดงโซดาแต่ว่าไม่มีผงมะนาวนะป้าไทยบ้าน
ฮะ
ผงมะนาวมันนั้นหมดอ่ะ
ผงมะนาวบ้านป้าแตนเยอะแยะเลยย่าไปมา
ผงมะนาว
เออ เนี่ยเราจะทำเอา
ผงมันไม่แห้งมันกะไม่ถูก
นี่
แล้วเราเจ้าดูให้ค่อยหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเอาผงมะนาวให้ก่อนเด้อ
อืม โอ้โห
ผงมะนาวค่อยไปเอา
มันแข็งเลยอ่ะ
โอ้โห
ผงมะนาวก็ค่อยจะเข้าไปดู
อืมกินเบียร์
อันนี้บอกเอาอันนี้บอกให้ไปเอาน้ำมนต์นะ
โยเกิร์ต ขนาดโซดายังแข็งอะ
อืม
ตู้เย็นนะเนี่ย
มา
รุ่นเนี้ย ทำอะไรได้
แช่ไว้จนแข็งเลยนะ
ไม่ตู้เย็นมันแข็ง
เออ
ตู้เย็นมันเย็นเกินไป น้ำแข็งก็ยังไม่อันนั้นเลย น้ำแข็งมัน แข็ง ปุ๊บปับปุ๊บปับ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย น้ำแดงโซดาของเรานี่ค่ะโอ้โห หายเจี๊ยบหายเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอีกสามแก้วเลย
หายเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แก้วนะทหารมันทำอ่ะ
ไหน
หวานเจี๊ยบ
ทำไมทำไมทำไมไปเดียวไงนะ
หวานเจี๊ยบ ทหารก็ทำ
น้ำแดงโซดานะคะ ค่ะคนต่อไป ต่อไปเป็นทีมช่างนะคะ ทีมช่างเอากาแฟ
แซ่บซ่า
โซดายังใต้อยู่